มันว้าวแบบว่า เปิดโลกผมเลยมันมีอย่างนี้แล้วเหรอวะชอบมากพี่ผมตื่นเต้นมากปกติชอบเสียวไหมจ๊ะ
เฮ้ย
นี่แหละครับอุปกรณ์เกือบครึ่งล้านที่คุณหมอลองให้ผมใช้ดูผมใช้แล้วผมแบบขาดสติเลยมันบ้ามากครับตัวนี้มันเวอร์มาก หมอฟันเป็นหมอที่คนส่วนใหญ่รู้สึกกลัวไม่อยากไปหากลัวหมอฟันเป็นเรื่องปกติมากแต่ถ้าเป็นเรื่องขูดหินปูนเนี่ยนวัตกรรมนี้คือโคตรของโคตรเจ๋งครับ
สับไข่ให้ด้วยนะคะ กดไลค์ให้ด้วยค่ะ
สับไข่ให้เหรอ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟังนะฮะมันเป็นนวัตกรรมหนึ่งนะเวลาผมเล่าให้ลูกน้องฟังเนี่ยผมแบบกูสบัมคือตื่นเต้นเลยมันคือเปิดโลกของผมโลกใหม่ของการขูดหินปูนครับอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวก่อนคุณอาจจะคิดว่าขูดหินปูนแล้วไงคือผมอะไม่ค่อยขูดหินปูนทั้งที่คนปกติต้องขูดประมาณ6เดือนครั้งใช่ไหมหลายคนแต่ละคนจะมี reaction ต่อการขูดหินปูนไม่เหมือนกันบางคนรู้สึกเจ็บบางคนรู้สึกเสียวบางคนจะรู้สึกแบบไม่ชอบเลยบางคนรู้สึกเฉยๆซึ่งอันเนี้ยผมจะบอกนะฮะตอนที่ผมไปผมก็แบบไปลอง Airflow ดีกว่านี่ไปที่โรงพยาบาลเนี่ยมา Airflow นะฮะอย่างเดียวที่ต้องเตรียมมาคือแว่นตาดำสวัสดีครับคุณหมอครับสวัสดีครับ
ครับปกติคุณมังก็
ครับ
ทำฟันอยู่เป็นปกติหรือเปล่าครับ
ไม่ปกติเลยครับ
ล่าสุดเนี่ยไปหามาเมื่อไหร่ครับ
ประมาณปี2ปีที่แล้วครับ
แล้วประสบการณ์ขูดหินปูนทำความสะอาดฟันมาเนี่ยปกติมีปัญหาอะไรบ้างไหม
มั่นใจว่าตัวเองฟันแข็งแรงไม่ค่อยมีปัญหาแต่เวลาขูดหินปูนมาเสียวฟันเหมือนกันอันนี้คือว้าวจริงนะต้องฟังให้จบเพราะมันว้าวแบบว่าเปิดโลกผมเลยเทคโนโลยีนี้นะฮะหลายคนอาจจะไม่รู้นะเขาเรียกว่า Airflow Airflow คืออะไรวะก็ไปศึกษามามันก็คือเหมือนที่ฉีดน้ำซึ่งเขาบอกมีมานานแล้วนะตอนนี้ Airflow ที่มันแตกต่างกันก็คือว่าใช้ผงขัดแบบเก่ากับแบบใหม่ผงขัดแบบเก่าก็คือมีความหนาเครื่อง Airflow เนี่ยมันต้องผสมกับผงอะน้ำผสมกับผงฉีดเข้ามาในปากคือถ้าผงมันหนาเนี่ยแน่นอนครับมันก็จะเจ็บใช่ป่ะตัวใหม่เนี่ยผงมัน14ไมครอน14ไมครอนเนี่ยมันใหญ่กว่าเม็ดเลือดแดงนิดเดียวเองนะแล้วมันบางกว่าเส้นผม7เท่าได้ครับจำจากหัวเลยนะไม่มีสคริปต์นะเพราะว่าแบบตื่นเต้นมากศึกษามาเยอะมากแล้วว้าวมากๆพอมัน14ไมครอนแล้วเนี่ยเหมือนผงทำอาหารน่ะเนี่ยผมได้มีโอกาสลองนะครับไปลองจับดูผงที่มันสากๆกับผงที่มันร่วนๆเป็นยังไงไอตัวเนี้ยมันจะผสมกับน้ำเครื่อง Airflow เนี่ยได้รางวัล Good Design Award ด้วยมันจะมี2ข้างนะฮะข้างหนึ่งเป็นหัวฉีดน้ำอีกข้างหนึ่งเป็นหัวขูดหินปูนอัลตราโซนิกนี่จำได้ขนาดนั้นเลยนะเครื่องเนี้ยมันมีปุ่ม shortcut มันเพิ่มน้ำอุ่นน้ำร้อนได้นะน้ำอุ่นก็เพื่อเวลายิงไปในปากเราลดการเสียวฟันถ้าเป็นน้ำเย็นก็จะเสียวใช่ไหมดีไซน์ดีมากที่ชอบคือมี wireless ที่กดที่เท้าเป็นแยกชิ้นได้นี่ผมเขียนให้ดูเห็นไหมฮะคุณหมอให้เล่นไม่เคยจับเครื่องมือของคุณหมอมาเลยนะคุณหมอให้เล่นว่า Airflow ตัวนี้มันเป็นเครื่องจากสวิตเซอร์แลนด์ครับและนี่คือข้างๆนี่คือไปขอกระติกน้ำเข้ามาแบบชอบมากพี่ผมตื่นเต้นมากไอตัวเนี้ยที่ใช้ดูมันเป็นตัวที่ผมทดลองกับที่คลินิกเนี่ยเดี๋ยวให้ดูข้างหลังเนี่ยมันเวอร์มากไปหยิบนี่มาฮะขวดของ EMS นะฮะคือเป็นบริษัทจากสวิสนะเป็นผู้เชี่ยวชาญคิดค้นเครื่องที่ทำความสะอาดฟันเนี่ยบอกแล้วไงฮะจะเอามาทำไมครับพี่บอกนี่อันนี้คือสกรีนนะเป็นสกรีนเข้าไปที่ขวดนะฮะเนี่ยขวดยังไงก็ไม่ออกนะครับเขาบอกว่านี่เลยเนี่ยคำว่า cleaning เห็นไหมฮะเอาตัวหนังสือตัว C เนี่ยเดี๋ยวใช้ยิงน้ำเบาๆเข้าไปเริ่มทำแล้วฮะคุณหมอให้ผมทำเองด้วยเฮ้ยมันหลุดออกได้ไงอะการทำงานของมันมันคือไอ้ผง14ไมครอนที่ตาเราไม่เห็นเนี่ยกับน้ำกินเนี่ยมันพ่นออกมาจากไอ้หัว Airflow ตัวเนี้ยมันเบามากนะแต่มันสามารถทำไอ้ตัว C หายไปเลยนี่คือหลักฐานเห็นไหมฮะหายไปเลยและที่มันเจ๋งคือหายไปโดยที่ตรงนี้ไม่สึกหรอแน่นอนครับเอากระดาษทรายผมดิผมก็ขูดปุ๊บปุ๊บตัวหนังสือหายหมดถลอกเยินไปหมดเลยแต่ตัวนี้มันออกไปโดยที่ผิวยังเรียบอยู่เรา zoom in ให้ดูนะครับถึงความสึกหรอ ถ้าใช้ผงที่มัน 14 ไมครอนเนี่ยความสึกหรอในฟันไม่มีเลยนะครับ เห็นไหมมันแบบดีมาก นี่ถ้าใครฟังถึงตรงนี้ผมว้าวจริง แต่ต้องเช็คดีนะครับ ทุกที่ที่มี Airflow ในประเทศไทยก็มีเกือบเกือบ100ที่แล้วมั้งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ต้องเช็คดูเดี๋ยวส่งลิงก์ให้ว่าที่ไหนมีนะครับ แต่ละที่ก็ใช้ผงไม่เหมือนกัน ถ้าผงหนาหน่อยก็จะเจ็บกว่าปกติหน่อย ที่ผมใช้ได้แกเป็น 14 ไมครอนแบบใหม่ล่าสุดเลย แต่แบบธรรมดาใหญ่กว่า 3-4 เท่า คุณหมอก็มีไว้สำหรับฟันบางคนที่แบบเอาไม่ออกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นคราบบุหรี่อะไรพวกนี้
จะให้ลองว่ามันเจ็บหรือเปล่าลองตรงนี้นะน่าจะ
ได้ครับได้ครับได้ครับ อู้เจ็บเจ็บเจ็บอ๋อใช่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 รู้สึกเลยผงที่หนาขึ้นประมาณ4เท่าเนี่ยซึ่งคุณหมอเรียกว่าเป็นคลาสสิกเจ็บขึ้นเยอะเลย ผมมาฉีดมือนะฮะให้ดูฉีดหน้าให้ดูกลับไปฉีดมือให้ดูความแรงเหมือนที่เราจะสเปรย์นี่นะฮะ คือมันไม่แรงคือกดมาแบบเบาๆอาจจะแรงกว่าที่แบบสเปรย์แอลกอฮอล์ล้างมือกดจะขวดประมาณเท่าหนึ่งไม่เกินนี้ที่ผมจะฉีดหน้าฉีดมือได้ไม่รู้สึกเจ็บเลยแล้วผมก็งงว่าคุณหมอเอามาฉีดในฟันเนี่ยที่มี biofilm เคลือบอยู่เนี่ยผมบอกไอ้แรงแค่นี้มันจะเอาออกได้ยังไงเป็นไปไม่ได้ biofilm คืออะไรได้ยินเขาว่า biofilm เนี่ยผมรู้สึกโอ้ชื่อมันเท่แต่จริงๆมันไม่เท่เลยมันคือคล้ายๆแบคทีเรียน่าเกลียดน่าเกลียดเคลือบอยู่บนฟันเราแล้วไงครับกลั้วคอออกไหมแปรงฟันออกหมดไหมไม่ออกผงมันมีหลายขนาดนะครับไอ้ผงเนี่ยต้องเช็คก่อนนะครับว่าที่เราจะไปมี plus powder หรือเปล่า plus powder เนี่ยมันทำมาจาก erythritol คล้ายๆน้ำตาลเทียมเนี่ยเล็กมากผสมกับน้ำขึ้นมาผมบอกคุณหมอฮะยังไม่ convince ขออีกนิดนึง กระป๋องโค้กออกไหมครับมาลองดูหยิบกระป๋องโค้กซีโร่มานะฮะผมพ่นกระป๋องโค้กซีโร่เนี่ยนะฮะ คุณหมอครับไม่น่าเชื่อมากคือไม่น่าเชื่อว่าแรงดันน้ำเบาๆแค่นี้คำว่าโค้กซีโร่หายไปเลยแต่ไม่เป็นรอยนะแล้วว่าคำว่าโคคาโคล่าหายหมดเหมือนกันนะครับดูดินี่คือเห็นข้างในนี่เลยนะโอ้ ไม่น่าเชื่อมากว่ามันมีอะไรอีกในโลกทินเนอร์ก็ไม่ออกแรงดันน้ำเบาๆของ Airflow ที่ผสม Plus Powder ที่โดนหน้าผมไม่เจ็บมันเอากระป๋องโค้กออกไปโดยแบบเรียบมากเลยและคราวนี้ถ้าผมจะดูแลฟันตัวเองเนี่ยวิธีอื่นช่วยได้ไหมและการกลั้วคอนี่ไม่ช่วยเลยใช่ไหมครับใช้บ่อยๆ
น้ำยามันมีผลในเรื่องของการฆ่าเชื้อโรคแต่ว่าคราบมันเป็นเหมือนเราล้างจานนะครับเราจะไปจุ่มน้ำยาเฉยเราจะไปถูออกยังไงมันจะสะอาด
มันก็จะมีคราบติดอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ยังไงมันก็ติดอยู่ครับแล้วมันก็จะมาเกาะได้ใหม่
แปรงฟันแรงๆก็ไม่ช่วยออกได้ใช่ไหมครับคุณหมอ
แปรงฟันแรงออกได้แต่การแปรงฟันแรงมันจะมี side effect ของมันคือฟันสึกบ้างแล้วก็เหงือกร่นบ้าง
คุณหมอนะครับใช้น้ำยาสีม่วงเนี่ยย้อมเข้ามาบนฟันของผมเพื่อจะได้เห็นว่าตรงไหนมันมี biofilm เยอะครับถ้าเกิดเราไม่มีคราบตรงไหนเราก็ไม่ต้องขัดไงหลังจากย้อมไปดูสิครับดูปากโอ้โหปากเราแม่งแบบโคตรทุเรศเลยปากผมน่าเกลียดมากเหมือนไม่กินอะไรมาเลยนะคือเน่ามากเขาเนี่ย Airflow เนี่ยมันจะมาเอาคราบเนี่ยออกไปซึ่งปกติแล้วการขูดหินปูนทั่วไปเนี่ยคุณหมอก็บอกว่าเนี่ยมันก็ใช้ได้แต่ไอตัว Airflow มันเป็นเทคโนโลยีใหม่ในเมืองไทยเนี่ยพวกคลินิกทำฟันต่างๆมีเกือบ100เครื่องละเครื่องละมัน400,000 กว่าบาทคือนั่งคุยมาตื่นเต้นมากหลังจากไปทำมารู้สึกแบบว่าว้าวมากต้องบอกก่อนการขูดหินปูนแบบเดิมๆก็ยังดีอยู่ก็จะมีเจ็บมีเสียวบ้างเพราะมันจะสึกหรอไงฟันเราเวลาโดนแรงๆไปมันก็จะสึกหรอแต่เครื่อง Airflow เนี่ยที่มันเจ๋งคือมันแทบจะไม่สึกหรอเลย
ขูดหินปูนทั่วไปมาถึงปุ๊บคุณหมอจะขูดหินปูนก่อนเราค่อยขัดฟันแต่อันนี้เราจะกำจัดไบโอฟิล์มก่อนแล้วค่อยขูดหินปูนทีหลังพอกำจัดไบโอฟิล์มออกเนี่ยมันจะเห็นหินปูนได้ชัดขึ้นไม่งั้นมันต้องไปขูดทุกซี่ซึ่งไม่จำเป็น
ครับผม ได้เลยครับ
ที่เลือดออกนี่คือเหงือกอักเสบ
คือหลังจากที่เอาคราบ biofilm ที่มันเราไม่ชอบในปากออกไปแล้วเนี่ยนะเอาออกไปหมดโดยที่เนื้อฟันเราไม่เป็นไรและไม่ใช่แค่นั้นตอนนั่งทำอยู่เนี่ยคุณหมอบอกผมหลับเลยสบายมากปกติมีใครไปนั่งขูดหินปูนแล้วหลับอ่ะหลับเป็นหลายรอบด้วยเพราะมันไม่รู้สึกเจ็บเลยสบายมากเพราะอะไรล่ะเพราะเจ้าตัวหัวเนี่ยครับ Airflow ตัวเนี้ยที่ผมจับให้ดูอยู่เนี่ยมันคือเป็นตัวฉีดน้ำอะครับการที่จะฉีดน้ำได้เนี่ยมันมีกระปุกน้ำตรงข้างหลังใช่ไหมผสมกับไอตัวผงเนี่ยที่มีความใหญ่14ไมครอนเหมือนผงที่ทำพวกเบเกอรี่อ่ะแต่มันไม่ใช่น้ำตาลนะเป็นน้ำตาลเทียมนะคนเบาหวานปลอดภัยมากมันผสมกับน้ำแล้วก็ใช้เครื่องดันในตรงนี้เครื่อง400,000 กว่าบาทเนี่ยโดยที่มีตัว control wireless ที่พากดปุ๊บแล้วน้ำจะพุ่งออกมาคุณหมอก็ทำเสร็จมาผมบอกตะกี้รู้สึกอะไรไหมบอกว่าไม่เจ็บเลยครับไม่เสียวแม้แต่นิดเดียวเลยนะหลังจากทำเสร็จแล้วเขาต้องใช้หัวอีกอันนึงข้างครับเป็นเหมือนเครื่องขูดหินปูนใช้ Airflow เป็นตัวกำจัดพวก biofilm ก่อนแล้วพวกคราบต่างๆที่มันเข้าถึงยากๆเนี่ยก็ต้องใช้อัลตราโซนิกสั่น เข้าไปเหมือนแบบเข้าไปนิดนึงไอ้ตัวนี้รู้สึกบ้างพอเป็นอัลตราโซนิกอะอัลตราโซนิกหัวเนี่ยเห็นไหมฮะว่าเวลาที่เขา test ให้ดูนะเวลาเจออะไรเรียบๆมันก็ไม่สั่นแรงเวลาที่มันเจอหินปูนมันจะสั่นแรงแล้วก็เห็นปะฮะให้ดูเป็นอย่างนี้
พอมันเจอหินปูนเยอะๆ มันก็จะเริ่มทำงานแรงขึ้นค่ะ หินปูนหลุดมันก็จะปรับลดแรงลง
คุณหมอเปรียบเทียบไปดูว่าของสมัยก่อนของที่ดีมากที่ขูดหินปูนดีมากรุ่นก่อนเห็นไหมฮะที่เราเจ็บกันทำไมอันนี้แบบทั่วไปแบบเบา
แบบทั่วไปแบบเบาแล้วนะ แบบอย่างดีละ
มันคือสั่นแบบปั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 บคือนี่คือเมื่อก่อนที่เราขัดหินปูนกันอย่างนี้มันก็ได้ผลอยู่นี่แหละปัญหาคือทำไมฟันมันสึกหรอไปแล้วสั่นเจ็บใช่ไหมอัลตราโซนิกที่ขูดหินปูนนะมันดีกว่าเยอะมากชอบมากแต่พระเอกของเราของผมคือ Airflow เป็นเทคโนโลยีการขัดหินปูนที่ว้าวมากจากเปลี่ยนเป็นคนที่กลัวกลัวเจ็บกลัวเสียวฟันหลังจากที่ทำมานะครับกลายเป็นรู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้นนะฮะทำทุก6เดือนได้ราคาที่ทำก็แตกต่างกันแต่ละที่นะครับก็เช็คดูได้ก็อาจจะแพงกว่าการขัดหินปูนทั่วไปของผมนี่ก็1,000 2-3 พันไม่ใช่เป็นหมื่นนะผมรู้สึกว่าไปทำมาเนี่ยว้าวกับเทคโนโลยีนี้มากเลยอยากให้ไปลองดูกันผมก็แนะนำน้องไปคนหนึ่งละวันนั้นปกติชอบเสียวไหมจ๊ะ
เฮ้ยหมายถึงเสียวฟันใช่ไหมคะเสียวฟัน
เสียวฟันเสียวไหมจ๊ะเสียวฟันบ่อยไหมแล้วอย่างอื่นก็เสียวบ่อยเหรอจ๊ะ
เสียวบ่อย เฮ้ย
หมายถึงฟัน
อ๋อหมายถึงฟันหมายถึงฟัน
ไม่ถึงฟันปกติเป็นคนเสียวฟันไหม
ไม่ค่อยได้เสียวฟันแต่จะเสียวตอนที่ไปทำ
มองเลย แล้วคือล่าสุดไปทำเมื่อไหร่จ๊ะ
ประมาณปีกว่าที่แล้ว
พี่ไปทำมาแล้วครับ Airflow เทคโนโลยีการขัดฟันที่ความเจ็บเท่ากับศูนย์เราเลือกอะไรที่มันไม่เจ็บได้มันดีไหมอ่ะ
ดี
ใครจะเลือกแบบเจ็บ
ใช่แค่พูดว่าไปทำฟันก็คือกลัวแล้ว
ๆใช่ทุกคนกลัวหมดมันเปลี่ยนความคิดพี่ไปเลยหลังจากที่ไปวันนั้นแนะนำให้ไปเดี๋ยวนัดคุณหมอให้ไม่ได้มาสปอนเซอร์แบบโรงพยาบาลจ้างมาทำนะอันนี้ดีแล้วมาเล่าให้น้องฟังเฉยๆสั้นๆเลยน้องฟอสมารีวิวของกับผมผมก็เลยเนี่ยนั่งถ่ายให้ฟังว่าไปทำอันนี้มาก็เลยมาแนะนำว่าถ้าใครอยากจะไปขูดหินปูนที่ไม่เจ็บความเจ็บเท่ากับศูนย์เลยแล้วผมเชื่อว่าเป็นการขูดหินปูนที่ดีที่สุดในโลก happy หมดไม่มีความรู้สึกเสียวฟันเลยทีมงานผมก็ถามนะครับว่าจะรู้ได้ไงว่าคลินิกไหนมีเครื่องนี้ก็ดูสติกเกอร์นี้ได้เช็คในลิงก์ข้างล่างได้นะครับหมอฟันเป็นหมอที่คนส่วนใหญ่รู้สึกกลัวไม่อยากไปหากลัวหมอฟันเป็นเรื่องปกติมากแต่ถ้าเป็นเรื่องขูดหินปูนเนี่ยนวัตกรรมนี้คือโคตรของโคตรเจ๋งครับเทคโนโลยีตอนนี้มัน break through แล้วทำให้เรารู้สึกว่ามีอะไรที่แบบไม่อยากเชื่อว่ามีในโลกนี้แล้วมันทำได้ยังไง Airflow อันนี้คือแนะนำมากๆเพราะเป็นสิ่งที่มนุษย์เราทุกคนควรจะขัดหินปูนอยู่แล้วไปลองดูแล้วจะรู้ว่ามันแตกต่างจริงถ้าใครลองแล้วมีความเจ๋งยังไงคอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับว่ารู้สึกดีไม่ดีเคยไปลองมาแล้วมีที่ไหนดีกว่านี้บอกได้เลย Airflow
อย่าลืมสับไข่ให้ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ